สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้นะคะโรสจะมาดูรายการคู่ของพี่เอิร์ธน้องมิกเช่นเคยนะคะ ก็คือรายการ EMS EarthMix Space Season 2 นั่นเองค่ะ ก็จะมาทำ mission ได้สำเร็จลุล่วงนะคะ ก็คือจะดูให้ครบทุก EP ก็ยังเหลือ 2 EP เนาะที่โรสยังไม่ได้ดูก็คือ EP 9 แล้วก็ EP 8 นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาดูเป็น EP 9 ก่อน เขาบอกว่าเป็น Boat Ride with Cat Gang นะคะ Earth Mix ไม่เคยสบายมาทำดีแต่ฟ้าไม่เป็นใจ อุ้ยอะไรยังไงไม่เป็นใจยังไงเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะ เห็นในภาพนี่ก็คือเขามีแบบว่าล่องเรือกับแก๊งน้องแมว ล่องเรือทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันใน EMS EarthMix Space กันเลยดีกว่าค่ะ
เออ
ก็พูดเลอะเทอะไปเรื่อยเจ้านี่นี่ พี่ใจพี่มีน้องชื่อพิพัฒน์ พี่ชายชื่อพิรพัฒน์
คือจริงๆแล้วชุมชนแถวนี้ก็คือเขาใช้เรือเป็นปกติใช้เรือเป็นปกติอยู่แล้วใช่
เออ อุ้ย
โอ้
ไหมพี่
ใช่ครับ
เราเจอขยะอีกหนึ่งชิ้นแล้ว
อ๋อเขาไปเก็บขยะกันเหรอ
โอ้ยมี โอ้ยมี โอ้ยมี
อุปสรรคเยอะมาก
ฮัลโหล
ยิงมัน
ปัง EMS Earth Mix Space ซีซั่น2
อ๋อทางนี้ลูกค้าเป็นสติกเกอร์
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเอ้ยรู้ได้ไงจะพูดคำนี้
โอ้โหมีคำเยอะมาก
เป็น signature ของรายการเราหนึ่ง
ไม่ใช่ signature ของรายการของหนู
เออ ของเธอค่ะ
โอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EMS Earth Mix Space
EMS เฮ้ย
ชาดาชาดาจ้าจ้าชาดาชาดาวันนี้เขาไม่ธรรมดา
ทำไม
เขาอารมณ์ดีเทปนี้เป็นเทปตามใจมิกซิล
ต้องมองเลยวะ สักทีหนึ่ง เป็นเทปของกูสักทีนึงก็คือวันนี้เป็นเทปของมิกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากพาไปด้วยแบบว่าเฮ้ยเราอย่างน้อยก็ไปด้วยกันได้นะเว้ย
ไปไหน ครับผม พูดเลอะเทอะไปเรื่อยเจ้านี่นี่
เออ
ใครเนี่ย พี่ใจพี่มีน้องชื่อพิพัฒน์
คุณชายพี่
พี่ชายชื่อพิรพัฒน์
ไม่ก็คือวัน
เออ
ครับ
นี้เดี๋ยวจะพาพี่เอิร์ธไปตลาดหัวตะเข้
หัวจระเข้
หัวตะเข้
ตลาดหัวตะเข้
จระเข้
เออใช่
เออไม่ใช่ค่ะตะเข้ค่ะ
เป็นตลาดหัวตะเข้
ครับผม
ซึ่งตลาดเนี้ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นย่านเก่าแก่ของกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เออนั่น
จำไม่
กำลังคิด
แหละก็คือ
ได้
ว่าเคยไปหรือเปล่า
เป็นย่านเก่าแก่เอาเนี่ยไม่เคยไปเหมือนกัน
ปิงก็ไม่เคยไปคนขับรถตู้ก็ไม่เคยไป
เรา นั่นแหละคือเราจะไปตลาดหัวตะเข้กันแล้วก็ไม่ได้ไป
โอ้ยสดมาก
จะบอกคนอื่นเลยว่า
อ๋อโอเคโอเค
พอหลังจากที่เราไปตลาดหัวตะเข้แล้วเนี่ยเราก็จะ
ครับ
ไปพายเรือกันแต่ว่าเราไม่ได้พายเรือปกติเพราะว่าถ้าพายเรือปกติแล้วเนี่ยมันจะอาจจะทำให้เราเนี่ย
มันไม่ใช่เอิร์ธมิกไงพายปกติมันไม่มันบ่ได้แล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ EMS เด้อ
มันบ่ได้
มันว่าพายเรือธรรมดามันก็คงแบบใช่อ่ะเนาะ
มันบ่แม่น
จ้ะ
มันต้องมีแมวเฮ้ยแต่ว่านี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าพายเรือกับแมวเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าเนี่ยอยากไปมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ
เป็นการพายเรือที่แปลกใหม่
อืม
ที่เหนือกว่าเดิมก็คือมีแมวอยู่มาด้วย
ยา ยา
ปกติแล้วอ่ะการที่จะเอาแมวลงน้ำมันยากแล้วนะพาไป อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบแมวกลัวน้ำมาก
แต่ ทำได้ยังไงเอาแมวมาพายเรือเก่งไปไหม
เออ
เก่งไหมแล้วเขา
แมวพายเรือไปเลยอะโอ้ยกูแบบโอเค
เฮ้ยงง แมวไม่ได้พายเรือ แมวเขาแค่นั่งอยู่บนเรือ มันหลายชั่วโมงนะเว้ยกว่าจะถึงงานแล้วว่ามีอะไรรองท้องไหมอะ
เออ หิวเหรอ
มันหิวจนจะกลายร่างอยู่ได้แล้ว
เออ
โอ้ยตายแล้วโอ้ไม่หิวก็กลายร่างค่ะหนูอะอย่าเพิ่งกลายร่างนะมีของมาให้จริง
หนูไม่อยู่กับไก่ล่าง
ไหนมีอะไร
ๆอ่ะเอามาซิ
มีเลยจ้า
เฮ้ย
เย
น้ี่หิวโซเป็นซอมบี้ขนาดเนี้ยสนิเกอร์หน่อยไหมจับข้อตา
ขอบคุณครับซอมบี้ขอเติมพลังหน่อยได้เป้าตัวเองเออแต่แบบเขามีลูกเล่นนะ
เออพ่อจ๋า
ไม่ใช่ค่ะเนี่ยเขามีลูกเล่น
เรื่องนี้เขามีลูกเล่น
อ๋อไก่ล่างได้
เออ โอ
อุ้ย้
อ่า
อยู่ท้องสุดๆ
คืนชีพแล้วค่ะ
โอ้ยเออมันคนตลกอ่ะ
เป็นยังไงอร่อยคุณกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหรือยังคุณดีเอิร์ธ
100%แล้ว
เชื่อเอาจริงแล้วอะถ้าเกิดหิวแล้วไม่อยากกลายเป็นซอมบี้แบบนี้ครับก็ต้องมีสนิเกอร์เพราะว่าสนิเกอร์เนี่ยจะช่วยชีวิตคุณได้นะจ๊ะ อ่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ตกใจอ่ะดิ
ขอทดสอบอะไรหน่อยได้ไหม
ยังไงทดสอบยังไงงง
บอกเลยว่ามันง่ายสุดๆเลยครับทุกคนเพราะว่าสนิเกอร์เนี่ยเขามีแบบทดสอบซอมบี้จอมหิวจากสนิเกอร์มาให้เราเนี่ยร่วมสนุกกันด้วยที่เว็บไซต์
ครับ อืม
www.sneakerzombie.com/ts ครับผ่านมือถือได้ง่ายเดี๋ยวมิกจะพาไปเล่นเลยขอ telephone หน่อยได้ไหมเขาจะถามว่าคุณมีอายุ
เขาถามว่าอะไรบ้างครับ
15 ปีหรือมากกว่าใช่หรือไม่เขาจะมี step ทำแบบทดสอบเพื่อค้นหาว่าคุณเป็นซอมบี้แบบไหนอันนี้คืออันที่หนึ่งนะอันแรกและอันที่
อื ม
อืม
สองเนี่ยคือเขาถามว่าร่วมกิจกรรมเพื่อค้นหาผู้ชนะซอมบี้สุดครีเอทีฟ
อืม
จากสนิเกอร์
อืม
อ่ะเรากดอันแรกเพราะเราอยากรู้ว่าพี่เอิร์ธเนี่ยเป็นซอมบี้ประเภทไหน
อืม
อ่ะโอเค
1. ซอมบี้จอมหิว เริ่มทำการทดสอบ
อ๋อ ก็ให้เล่นเกมให้พี่เอิร์ธตอบโอเค
และข้อ 7 สถานการณ์ใดต่อไปนี้ทำให้คุณโกรธจำไม่ได้ว่าโกรธครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ครับ เพราะ
2. เมื่อรู้สึกหิวแล้วหาสนิเกอร์ไม่ได้ 3. เมื่อพลาดรถโดยสารประจำทางหรือขบวนรถไฟล่าสุด
ตบเข่าฉาดตอบข้อสอง
ข้อบี
โอเค
รู้เลย
เมื่อรู้สึกหิวแล้วไงหาซินิเกอร์ไม่ได้ เออจบ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบของพี่เอิร์ธว่าพี่เอิร์ธเนี่ยเป็นซอมบี้ประเภทไหนต้องถ่ายรูปกับเขาก่อน
ซอมบี้
พี่เอิร์ธ
เออเป็นซอมบี้
ว้าย
1 2 3นี่เขากำลังประมวลผลว่าประเภทซอมบี้ของคุณก็คือหิวโซเหมือนซอมบี้สายวีน
ซอมบี้จอมโมโหหิว สายวีน
อุ๊ย ทำไมอย่างนั้นล่ะฉันจะวีนเป๊ะปะไหว
ถ้าไม่ได้กินของอร่อยถ้าไม่ได้กินสนิเกอร์ก็จะวีนเหมือนกัน
เขามี descriptive ให้ด้วย
เออ
ตอนแรกๆก็ดีอยู่นั่นแหละแต่แป๊บเดียวอ่ะก็พร้อมที่จะวิ่งออกจากร้านพุ่งไปยังชั้นวางขนมพร้อมที่จะพังทุกอย่างที่ขวางหน้าและถ้าใครนะครับอยากเล่นเหมือนพวกเรานะครับก็ง่ายๆเข้าไปที่เว็บไซต์ www.sneakerzombie.com/ts ผ่านมือถือนะครับแล้วก็ ร่วมกิจกรรมกับ sneaker ซอมบี้สุดครีเอทีฟโดยทุกคนนะครับ ปฏิบัติตามขั้นตอนในเว็บไซต์ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ทุกคนนะครับสามารถร่วมสนุกนะครับ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 มิถุนายนปีนี้นะครับ แล้วก็มาอวดซอมบี้ในแบบของคุณว่าคุณน่ะเป็นซอมบี้แบบไหน คุณจะเป็นซอมบี้สายกินดุ
โอ้ย
สายเวน
ก็ตกใจ
แบบพี่เอิร์ธ
เออเจ็บคอละ
นอกจากจะอวดแล้วเนี่ยจะบอกว่ายังมีลุ้นรับของรางวัลแบบจุกๆ กับการค้นหาผู้ชนะซอมบี้สุดครีเอทีฟแค่อัปโหลดรูปตัวเองแล้วก็โหวตให้เพื่อนๆ เขาเนี่ยจะแจกรางวัลสัปดาห์ละครั้งนะครับ ยาวถึง 8 สัปดาห์เลย แล้วก็เพื่อนๆนะครับสามารถอัปโหลดหลักฐานการซื้อผลิตภัณฑ์ sneaker เพื่อมาเป็นคะแนนโหวตโบนัสได้ด้วย ไปดูขั้นตอนและก็กติกาในเว็บไซต์ได้เลยครับผม
แล้วอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับเอาล่ะเอาล่ะ
เราเนี่ยไปตลาดหัวตะเข้กันดีกว่า
เฮ้ยด่าเหรอ
อะไร
ด่าเหรอ
ด่าตอนไหน
ตะเข้
เนี่ยรถว่าเราเคยไปนะ ตลาดหัวตะเข้อะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแล้วขายของจ้า
ใช่ไหม เออ
ขายผลไม้จ้า ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ไหนครับมิก
ตลาดหัวตะเข้ครับผม
ถือว่าเป็นการลงน้ำแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
เอาตรงๆปะเก่งกีเดสเวอร์ <laughs> กูไม่กล้าขยับเลยตอนเนี้ยยิ่งกว่าตอนสุพรรณแบบว่า มันเป็นเรือมันลำใหญ่เออลำใหญ่
เป็นเรือไม้เรือยาวเรือใหญ่ใช่ป่ะ
แต่พอลำเล็กเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเก่งกีเดสนิดนึงเด้อ
อย่าว่าแต่น้องเก่งเลยค่ะนี่
ไม่กล้า
โอ้
อยู่หน้าสุดเลย
กำแน่นเลยแล้วนี่ก็คือพี่เปานะฮะเป็นบุคคลในตำนานที่อยู่ในย่านนี้
เออ
เพราะว่าเขาได้มีแมวคู่ใจของเขาเคียงกายเคียงบ่าเคียงไหล่
เคียง
จริง
เคียงมาเคียง
เชียงไหลจริง
นี่ไงเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองทำให้แม่น้ำใสสะอาดสวัสดีครับ
ไหล เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นมันเป็นมายังไงพี่การที่เราเอาน้องแมวขึ้นมาพายเรือกับเราเนี่ย
ไปตลาดซื้อของ
อ่ะฮะครับ
ซื้อของ
ก็เริ่มจากการพายเรือไปซื้อของก่อน
อ่า
อ่า
feel แบบว่าบ้านพี่อยู่ฝั่งก่อนโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่ง
มีฝั่ง
ใช่
ทางนี้
ทางนี้
ใช่เนี่ยตลาดอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมทีนี้พอเราจะไปตลาดเนี่ยก็มีตอนที่แมวตัวเล็กๆเนี่ย
ครับ
เขาแบบเหมือนจะตามเราไปด้วยอ่ะ
อ๋อ
เออเราก็รู้สึกอ้าวเฮ้ยแมวไหนบอกแมวกลัวน้ำแต่เขาก็แบบเฮ้ยอยากลงเรือไปกับเราอะไรเงี้ยก็
อืม
ครับ
เลยเริ่มให้เขาลงเรือก็เลยตอนนี้ก็เป็นการพายเรือกับแมวทีนี้เก็บขยะก็จะมาทีหลัง
อืม อ๋อ
ทีนี้เราก็ไหนๆก็
ก็ช่วยเหลือชุมชนไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
พายแล้วเราก็อยากจะ สร้างประโยชน์ด้วย
นี่ไงคนดีศรีสุพรรณคนดีศรีสุพรรณ
อ่า
ทำไมสุพรรณล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
พายเรือให้แมวนั่งแล้วก็ ทำประโยชน์ไปด้วยก็คือการเก็บขยะ
โอ้ดีมากเลยครับตะกี้แอบไปดูคลิปพี่เขามาหูยแมวคือเป็นน้องกระตือรือมากคือแบบกระโดดจุ๋มกระโดดจุ๋มเก็บของเก็บขยะ
มันก็ตือเลย
สับกันเลย
ในน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออน่ารักจังเลยอ่ะ
เวอร์
จริงอันนี้คือเป็นแมวจรทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
กระตือรือ
บางตัวเราก็เลี้ยงแม่เขา
เรียกอ๋
ก็เกิดมีลูก
อ๋อแล้วเขาก็คลอด
อ
ออกมา
ลูกออกมาแล้วเราก็มารับเลี้ยงต่อ
ก็มีจรประมาณจรสองตัวแล้วก็มีคนให้มาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ทั้งหมดมีหกตัวครับ
หกตัว
โอ้ย
ครับ
อุ้ยบ้านผมมีห้าตัวโหแต่แมวทุกตัวสามารถลงน้ำได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
อืม ลงน้ำก็ลงครับก็คือทุกตัวก็มีประสบการณ์ในการตกน้ำมาหมดแล้ว
อ๋อ
เขาก็
อ๋อ
เคยตกน้ำหมดแล้ว
ว่ายน้ำได้ครับที่บอกใครบอกว่าแมวว่ายน้ำไม่ได้อะไรเงี้ยคือ
ไม่จริง
ไม่จริง ใช่
ใช่ไหม
มันเป็นสัญชาตญาณคือถ้า
การเอาชีวิตรอด
ใช่ใช่
ใช่ถ้าเขาตกน้ำเขาเอาตัวรอดเขาต้อง
ใช่ไหม อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะ
เอาตัวรอด
อืม
มีแมวบางพันธุ์ที่แบบว่ายน้ำชอบเล่นน้ำอะไรเงี้ยแต่ปกติไม่ค่อยเห็นแมวไทยเล่นน้ำมันก็เลยแบบเซอร์ไพรส์นิดนึง
อืม ถามก่อนว่ามีชื่ออะไรบ้างอันนี้คือส้มแป้นเป็น
ส้มแป้น
สามสี
ส้มแป้น
อันนี้ทองหยิบ
ทองหยิบ
ทองหยิบขาวส้ม
ขาวส้มครับ
แล้วก็มีน้องเสือเมฆเป็นสีสว่าง
เสือเมฆ
สวยเมธ
อู้ตะกี้เห็นอยู่นี่ข้างหลังข้างหลัง
เสือเมฆเสือเมฆ
อ๋อเสือเมฆ
เสือเมฆ
แล้วก็น้องมะลิน้องมะลิก็เป็นแมวจรสีขาวตาสองสี
น้องมะลิสีขาว
เออน่ารัก
อ่า
มีพี่โทน
หายากนะตาสองสีอ่ะ
พี่โทนบินสีดำ
พี่โทนสีด
อ๋อสี
พี่โทนนี่ยัง
ำ
ดำ
ไม่เจอมีมะขาม
มะข
มะขาม
มะขามเป็นลายสลิด
าม
ไอ้หนูเอ้ย
เมียว
สีสว่างสวยเลยอ๋อระวังระวัง
โอ้ยมาจริงด้วย
อุ้ยเสือเมฆใช่ไหม
คือจริงๆแล้วชุมชนแถวนี้ก็คือเขาใช้เรือเป็นปกติใช้เรือเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมพี่
โอ้
ใช่ครับ
เป็นชุมชนเก่าแก่ใช่ไหมพี่
อันนี้ชื่ออะไรนะทองหยิบใช่ไหมคะทองหยิบ
เป็นร้อยปี
พี่ก็คือเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
หรือว่าอะไรนะ
ก็ใกล้
หรือทองหยอด
อ๋อใกล้ๆ
ใกล้
ๆใกล้ๆ
โอเค
เคียง แล้วระยะเวลากี่ชั่วโมงครับที่พี่แบบว่าพายเรือกับน้องแมว
โอ้โหลมแรงมาก
ก็เย็นๆครับประมาณ5 โมงกว่า
แบบไม่ร้อนนะเนาะพี่เนาะ
ลมแรงมาก
ใช่ให้แดดร่มๆก่อน
อืม
แล้วระยะเวลาแค่ไหนที่เราจะเข้าฝั่งครับ
ไกลแล้วพี่
เราต้องเข้าฝั่งไหม
มาแล้วเหตุการณ์ตอนนี้เอิร์ธมิกสัมผัสได้ มีพลังงานบางอย่าง
สถานการณ์กำลังไม่ดี
อยู่บนฟ้า ก็คือฝนกำลังจะตกนั่นเองนะครับ
อ่ะทุกคนตอนนี้สถานการณ์กำลังเป็นไปตามคาด เราทำอะไรกันดี ขึ้นฝั่งไหมหรือยังไง
น้องแบบเชี่ยวชาญมากอะน้องแมว โอ้โหลมแรงจริง
วันนี้เสื้อสีดำอัปมงคล
จบจบแล้วปกติเนี่ยตอนเย็นๆเก็บขยะได้เยอะไหมครับ
มันเป็นวันครับแล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันต้องบอกว่าแล้วแต่ความเหนื่อยของน้องแมว
อ่า
จริงๆอาจจะไม่ได้เน้นปริมาณ
เน้นแบบ
เน้นให้คนมีสร้างจิตสำนึกให้คนมากกว่า
เน้นเอาสนุกใช่ไหมฮะ ให้คนแบบเขาเห็นแล้วก็มีจิตใต้สำนึกในการรักน้ำรักธรรมชาติ
ซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่ดีมาก
ไม่ ใช่ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ
ผมน้องมิกก็แบบไปหมดแล้ว
นี่
คือถ้าจะ
ถือว่าเป็นบุคคล
เก็บไม่หมดเนี่ยมันไม่มีทาง
ลมแรงมาก
ที่ดีมันไม่มีทาง
อยู่แล้ว
ๆใช่
ใช่ไม่มีทางครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ปลิวลงมา
มันต้องช่วยกัน
ลงคลองอยู่แล้ว
ใช่
จริงจริง
ทีนี้อาศัยว่าถ้าอย่างมีสื่อมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนเห็นว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ย
เออ
อาจจะไปสร้างจิตสำนึกของเขาอ่ะให้
ครับ
ให้เขาตระหนักถึงว่าเอ้ยอย่า
ใช่ ระมัดระวังเรื่องการทิ้งขยะทิ้งให้เป็นที่เป็นทางอะไรเงี้ย
ระมัดระวังเรื่องการทิ้งขยะ
อืม
ครับ
เอ้ยขยะขยะ
อ่าปะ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 ครับ
เอ
แน่ นี่
คิดได้ใจอะดิว่าจะหยิบไม่ได้หยิบได้ค่ะหนึ่งชิ้นได้มาแล้วครับ
เก่งมาก
อย่างน้อยก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าเราก็
เดี๋ยว เก็บขยะได้ไหม
เป็นตัวตั้งตัวตีในการ
เออ
รักน้ำรักธรรมชาตินะครับผม้
ได
เออ
บายพี่เปาครับ
น้องน่ารักเลยน้องแมว แต่ฝนตั้งเขาแต่ไม่ตกสักทีใช่ไหม
เราเจอขยะอีกหนึ่งชิ้นแล้ว เดี๋ยวนะโอ้ยหนีบโอ้ยหนีบโอ้ยหนีบ หนีบนิ้วตัวเอง
เออจะไปแล้วจะไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยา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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เป็นไร
หนีบนิ้วตัวเองเดี๋ยวนะ
เอามาเดี๋ยวฉันทำมา
ระวังหนีบนิ้วเด้อ
เอิร์ธหยิบดิ
อ่ะจบ
<laughs>
จบไหม นี่ไง มาไหมนี่แน่
เอิร์ธระวังเอิร์ธเอิร์ธระวัง
อะไรอ่ะ เฮ้ยแกโอเคโอเคเลยกระโดดเป้าอยากกระโดดเป้าเลยอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ยอยากไปเหรอลูก อยากไปเหรอลูกฮะอยากไปเหรอคะ
อยากไปเหรอโลกด้านหลังไหม
คือน้องๆเขาเชื่องมากนะ
แมวไทยอะเนาะมันฉลาดมากเลยอะ
ปกติแล้วอะ ถ้าเป็นแมวพวกเราอะมิก็คือร้องกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะใช่ปะถ้าเป็นแมวบ้านเอิร์ธมิกอะก็คือร้องก็คือแบบ
ไม่เอาอะไรแล้วอะ
เดี๋ยวนะพวกนาย
จะไปไหนอะลูกฮะ
มาทำอะไรกันตรงนี้ฮะ
มันอยากไปคันลำนู้นไง
อยากเล่นแหละ
อยากไปว่ายเล่นนะ
อืม
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเอาจริงแล้ว เราขึ้นฝั่งได้แล้วตะกี้คือเอาหลอกตอนนี้เขาเอาจริง
เขาคือฝน
เบื้องบน
<laughs> เมืองฝน
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ว่ายน้ำเป็นไหม
ตลกอะไอ้พิกอะ
แต่ตอนนี้นะฮะเราก็ขึ้นฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ไงมะลิ
นี่
นามาลีเออ
ต้อนรับเรา
ในก็ตามเมื่อกี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือพายุเข้าใช่ไหมครับพี่เปา
อ่ะ
ครับ
เสมือนทองฟ้า
วิปริตแปรปรวนทันใดนะฮะ
น่า
แมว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 
อะไรก็ขอบคุณพี่เปามากนะครับวันนี้ที่แบบว่า
ครับผม
ครับ
พาพวกเรามาทำกิจกรรมดีๆเนาะ
ครับผม
การทำอะไรแบบนี้มันแบบคนคนเดียวมันทำไม่ได้หรอกขยะมันเยอะมากอะไรเงี้ยจริงแล้วทุกคนควรจะช่วยกัน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นด้วยที่ตัวเองก่อนเลยเนาะ
มาลิหนูช่วยเขาหรือเปล่าลูกหนูช่วยไหม
ถ้าใครสนใจสามารถติดตามเพจ
ก็มีเพจร้านชื่อว่าสี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่เกสต์เฮาส์
นี่ไง
ส่วนเพจแมวชื่อว่าแมวริมคลอง
นี่ไง
อุ้ยชื่อเพจน่ารักกับแมวริมคลอง
แมวริมคลองไว้
อืม
ครับ
มีโอกาสจะเจอกันใหม่นะครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่เปาขอบคุณครับ
ั บ ขอบคุณครับผม
แต่เรายังไม่ได้จบกันเพียงเท่านี้
นะฮะ
เราคือลาพี่เปาก่อนแต่เดี๋ยวเราจะพาพี่เอิร์ธไปเสพงานศิลป์เพราะว่าเขาเนี่ยชอบวาดรูปเหลือเกิน ที่นี่เขาก็มี
โอเคป้างั้นเดี๋ยวเราไปเสพงานศิลป์กันเลยดีกว่าครับ
โอเคไป ไอแสง ไอแสง
ใครคือไอ้แสงนี่คือไอ้สี
เดี๋ยว
ไอสี
เปล่าฉันคือไอ้แสง
พัดลมให้กูบัดเดี๋ยวนี้
ได้พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
ฮัลโหล
เราคืออยู่ค่ะ
ข้ามเดี๋ยวนี้ แคทเธอรีน ยิงมัน
ยิงมัน
ปัง
แคทเธอรีน
ในฐานะที่เทปนี้เป็นเทปที่ตามใจมิกนะฮะก็ วันนี้ก็เลยอยากให้มิกลองวาดเป็นเมนวาดดูว่าจะรอดไหมว่าจะสวยขนาดไหนแต่นี่คิดว่ารอดเพราะว่าเขาได้วิชาจากเอิร์ธไปแล้ว
หนูไม่เคยสอน
เออ
<laughs> เคยสอนค่ะ
สอนว่าอะไร อ่ะแต่ขอนั่งปกติแล้วกันเมื่อย เจ้าเมืองเหน็บกิน
มาเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม
เอาไม่เป็นเจ้าเมือง
ในฐานะที่พี่เอ้ย
เห็นอะไรก็วาดเลยมิก
รู้จักไหมศิลปะแบบ Impressionism อ่ะไม่ใช่
คือมิกเขาจะเป็นสายวิทยาศาสตร์
ไม่ ไม่ไม่ อ๋อใช่
เอา
<laughs> คือเป็นคนชอบศิลปะมากแต่ว่าไม่ชอบวาดรูปเลย
ชอบเสพงานศิลป์
เออชอบเสพอย่างเดียวไม่ชอบวาดไม่ใช่แนว
ไม่ชอบเมค
เราอยู่ตลาดเก่า
ทำไมฮะ
ย่านเก่า
อ่า
ครับผม
อยากมีโจทย์ให้ว่า
อูมีโจทย์ด้วย
ภาพความทรงจำในวัยเด็กของพวกเธอโรงงานศิลปะชิ้นนี้
อ้าว
ครั้งนี้เราไม่ใช้พู่กันเลยเราจะใช้สีแต้มแต้มเอาแน่
เฮ้ยอยากดูแล้วอยากดูแล้ว คือแค่มิกเอาสีวางไว้ในกูยังวางไม่ตรงช่อง <laughs> มันเลอะเทอะไปหมดเลยอยากให้เห็นจังเลย
รู้สึกว่าตอนเด็กๆเวลาเราได้ทำงานศิลปะมันทำให้เรารู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองทำให้เราได้รีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้เป็นตัวเองมากขึ้นแล้วพอเรานึกถึงตอนเด็กๆที่เราวาดรูปนั่งวาดรูปคนเดียวนั่งวาดรูปกับท้องฟ้าก้อนเมฆคุยกับหินคุยกับใบไม้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันติดมาจากตอนเนี้ยไอพวกการมองภาพของเราอะไรเงี้ยมันอาจจะแตกต่างจากกับคนอื่นอะไรเงี้ย
วาดกันจนมืดเลย ก็ของพี่เอิร์ธก็อาร์ตดีนะ
แล้วเราไม่เคยบอกตัวเองไม่เคยชมตัวเองเลยว่าตัวเองอะวาดรูปได้วาดรูปเป็นจนกระทั่งแบบครูเอาเราไปประกวดตอนนั้นเป็นเด็กไงทำไมครูต้องเอาเราไปประกวดด้วยอะไรเงี้ยไม่เขาแบบโอ้ยมันกดดันเด้ โอ้ค่อยวาดเราเอาวาดเอาแบบเอาสวยงามเอา feel เด้อะไรเงี้ย เราก็ถามครูว่าถามเหตุผลว่าทำไมต้องเอาเราไปประกวดด้วยอะไรเงี้ยก็ครูก็บอกว่าเราอ่ะเป็นคนวาดรูปเก่งวาดรูปเป็นนะเดี๋ยวพอได้เทคนิคเพิ่มเดี๋ยวครูเขาจะสอนเดี๋ยวครูเขาจะถ่ายทอดให้แล้วก็เอาไปประกวดน่าจะดีขึ้น น่าจะแบบได้แบบที่หนึ่งที่สองที่สามกลับมาอะไรอย่างงี้ก็อ่ะลองดูตอนเด็กๆก็ ตามคาดเอ้ยไม่อยากจะพูดเลยอะ พูดหน่อยโอเค
อ่ะอ่ะ
เออ
ก็ไปประกวดครับก็ได้ติด top 3 ตลอดแล้วก็ยังพูดกับตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยเราวาดไม่สวยเท่าคนอื่นอะอะไรอย่าง
เอ้ยท่าทางมิก
อืม
เงี้ยเราติดได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยและนี่คือผลงานของมิกซิลแทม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 
อ่ะเออ
งง
นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มีอะไรบ้างฮะ
อันนี้คือ ป๊า อันนี้ม้าอันนี้มิกอันนี้พี่สาว
โอเคน่ารัก
ไม่แต่ว่าคือตอนเด็กๆอ่ะคือไม่เคยได้ไปเที่ยวด้วยกันเลยเว้ยตั้งแต่เด็กยันโตเลยอ่ะแต่มีครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าไปเที่ยวหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนตอนนั้นไป
อ่ะถือให้ถือให้
หนูเพิ่งเสร็จเลยยังไม่แห้งเลย
ส่งพี่สาวไปเรียนที่เชียงใหม่แล้วทีนี้ มันก็เหมือนเขาก็พาเราแวะไปที่สวนสัตว์นั่นเป็นครั้งเดียวที่เราเคยได้ไปเที่ยวกับครอบครัวแบบ4คนแบบ full option จริงๆที่แบบไปกัน4คน แล้วแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของแบบสวนสัตว์เชียงใหม่ แต่ว่าเราไม่รู้จะเป็นตัวแทนอะไรก็เป็นต้นไม้ที่มันขึ้น จินตนาการมันเป็น abstract ไง
เราต้องศิลปะต้องใช้ตีความนิดนึงถ้าเป็นศิลปะของมิกวงเล็บของมิก
ใช่แล้ว เราก็รู้สึกว่า
พี่เอ
มันเป็นความทิรงจำที่ดีเราก็เลยวาดตัวแทนของเรา
ร์ธ
ตัวแต่ น่ารัก ติดปลาแรมเหนือมาติดคำปลาแรมเหนือมานิดนึงไง
กูจะไปอะไร เราก็เลยเลือกตัวแทนของเราเป็นแบบว่าพอมีต้นไม้เข้ามาเกี่ยวใช่ป่ะเราก็เหมือนแบบเราสี่คนอ่ะเป็นรากหนึ่งของต้นไม้ที่เข้ามาแบบรวมกันอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องวาดเป็นราก
อันนี้คือแม่ใช่ไหม
อันนี้คือพ่อ
พ่อ พ่อเหมือนกรูดเหมือนกันเนาะ I am Groot อ่ะเคยได้ยินปะ
เป็นรากไงเป็นรากไม้ไง
อันนี้คือต้นไม้ถูกไหม
ใช่
อันนี้คือใคร
นี่มิกเอง
มิกซ์อันนี้คือพี่สาวถูกไหม
อันนี้แม่
แม่
อันนี้คือมิกซ์เหรอ
อันนี้พี่สาวโก อันนี้พอได้ไหม
ได้เลยเพราะว่าความหมายดี
อ๋อ
ศิลปะดูแค่ด้วยตาแล้วมันทำให้ใจเราพองโตไปเองอืม
นานๆทีเนี่ยเราจะได้วาดรูปเป็นเกียรติเป็นศรีให้กับชีวิตของตัวเอง
โอ้โห
เอางี้ดีกว่าพี่เอิร์ธเรามาร่วมใจกันไหมไหนๆเราก็วาดรูปแล้วเรามาแจกให้แฟนคลับของเรากันดีกว่า
ได้สิ
โอเคก็ทุกคนนะครับที่ใครที่ดู EMS EP นี้นะครับก็ฝากติดแฮชแท็กด้วยแล้วก็ทวิตของใครนะครับถูกใจเอิร์ธมิกแล้วก็ทีมรายการนะครับคนนั้นก็จะได้รูปไปเลยใช่แล้วก็ได้หมวกของพี่เอิร์ธไป
ครับ ลืมของฉันไปเหรอ
อ่ะพี่เอิร์ธเป็นยังไงวันนี้ไหนๆวันนี้ก็เป็นเทปของผมแล้วผมก็ได้พาพี่เอิร์ธมาทำกิจกรรมต่างๆ
เหมือนเป็น
แต่งแต่
feel like home อ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็อยู่แบบนี้แบบริมคลองมีเป็นแบบตลาดเป็นแบบนี้เลยที่สุพรรณบุรีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าการได้เหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิ่งมามิกพามาทำศิลปะอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่านึกถึงตอนเด็กๆขอบคุณมิกที่พามานะครับ
เออใช่ใช่ใช่
และขอบคุณใครอีกครับ
ขอบคุณสนีกเกอร์ครับผม โหขาดสปอนเซอร์ใจดีไปได้ยังไงล่ะฮะ
พูดความรู้สึกของเอิร์ธไปแล้วความรู้สึกมิกเป็นไงบ้าง
เอาจริงปะ
อ่ะ
การมา ตลาดมาพายเรือมาวาดรูปเนี้ย
ครับ
เอาจริงเป็นสิ่งที่เราอยากลองมาทำดูเพราะจริงๆแล้วอะมิกไม่ใช่คน มิกไม่ได้มีแบบว่าอย่างพี่เอิร์ธอะเขาโตมากับ ตลาดโตมากับแบบว่าคนสุพรรณเนี่ยแบบมีเรือพายใช่ปะแต่ลำปางมันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นตีสี่ก็คือมีรถม้า
จริงปะ
ตีสี่ ก๊อบแก๊ปหน้าบ้านแล้วเราไม่ค่อยได้วาดรูปมันเราเรียนอย่างเดียวอะไรเงี้ยพอมาทำอะไรแบบนี้มันก็สุดท้ายเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงชอบเวลาได้วาดรูปเมื่อกี้พอเราได้ลองวาดจริงๆอ่ะมันทำให้แบบเราจิตใจสงบขึ้นมากเลยแล้วมันก็ทำให้เข้าใจความหมายของมันว่าการวาดรูปมันเหมือนเป็นการสื่อความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยแล้วพอวาดออกมามันก็
มันก็ fulfill ไง
fulfill จริงๆอ่ะแล้วแบบ
ใช่
วันนี้ก็คือ happy มากและอีกอย่างคือวันนี้ได้ลองมาเล่นน้ำพายเรือแล้วก็เก็บขยะนะเก็บขยะแล้วก็ได้แบบ
ครับ ครับ
เฮ้ยได้มาเห็นความมหัศจรรย์ของแมวไทยที่แบบแมวไทยฉลาดมาก
เรียกได้ว่าวิธีการเลี้ยงดูมันไม่เหมือนกันไง เพราะว่าเขาเลี้ยงมาด้วย
ไม่หรอก
โตแบบธรรมชาติ
เขาโตมาแบบธรรมชาติ
ใช่เราเลี้ยงแบบปิดอะไรอย่างเงี้ย
เราเลี้ยงแบบเป็นลูกอ่ะมันก็เลยเอาแต่ใจกับเรานิดนึง
อืม
จบลงไปด้วยดีแล้วครับทุกคนนะครับวันนี้ก็เราทำภารกิจกันครบแล้วแล้วพูดก็พูดเถอะเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถกลับมันต้องใช้เวลาอีกนานอยู่เพราะว่าเราก็มาถึงลาดกระบังนะเราต้องกลับไปตึกแกรมมี่นะก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันหิวโซเป็นซอมบี้ขนาดนี้สนิเกอร์หน่อยไหมล่ะครับผมแล้วก็อย่า
ครับ อ่า
โอ
ลืมนะครับทุกคนเข้าไปทำ
้
test ในเว็บไซต์นี่เลย เล่นกิจกรรมแล้วนะครับก็รอรับรางวัลกันด้วยนะฮะแต่ตอนนี้ผมหิวแบบหิวสุดๆขอตัวไปกินสนิเกอร์ก่อนนะครับ
ครับผม
อ้าวบารอเลยกะ
<laughs>
หิวโซเป็นซอมบี้ขนาดเนี้ยสนีเกอร์สหน่อยไหม
เอ
ก่อนถ่ายรายการอะโปรดิวเซอร์รายการพี่อานนท์อะหลังกำลังบีบอยู่พอบีบปุ๊บเอ้ยพี่ไม่ต้องรอเราบีบขับรถไปก่อนเลย
เออไปเลยพี่ออกรถเลย
ออกรถเลย
ใช่
พี่คนขับหันมา
เออ
ไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ
ยังไม่รู้เลย
พีคมาก
แล้วสีหน้าเขาถามอย่างจริงจังและจริงใจ
ไปไหนอะ
ตอนนี้คุณพี่รู้ยังครับว่าไปไหน โอเค แล้วก็วนกลับเข้า GMMTV เหมือนเดิมแกมมี่ EMS Earth Mix Space ซีซั่น2
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EMS Earth Big Space Season 2 EP 9 นะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยเขาไปที่ตลาดหัวตะเข้นะจ๊ะ ก็มีเป็นร่องเรือไปกับแก๊งน้องแมวเพื่อที่จะช่วยกันเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมศิลปะนิดนึงเราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะหัวตะเข้นี่รถเคยไปหรือเปล่า แล้วพอน้องมิกบอกว่าแถวลาดกระบังก็เลยนึกออกเลย อ๋อ เมื่อก่อนรถทำงานอยู่แถวนั้นแหละแถวลาดกระบังแถวสุวรรณภูมิก็เลยจะเห็นแบบป้ายรถที่เขียนว่าหัวตะเข้บ่อยๆ ก็ว่าแล้วทำไมมันคุ้นจัง ที่รถเคยไปที่เป็นตลาด feel เนี้ยจะเป็นอีกที่หนึ่งอยู่แถวนนทบุรีไงคนละที่กันก็เลยแบบโอ้โอ้ที่แท้อย่างนี้นี่เอง เออก็ดีมากน่ารักมาก เอิร์ธมีเขาตลกจริงนะแล้วพี่เอิร์ธก็คือดีดไม่ไหวนะสำหรับ EP นี้ตลกตลอดเขาว่าเออ เนี่ยในใจนะเคยคิดแล้วอะรายการที่อยากให้พี่เอิร์ธไปที่สุดอะมี2รายการนะที่อยากให้พี่เอิร์ธไปร่วมก็คือรายการร้องข้ามกำแพงร้องข้ามกำแพงร้องข้ามกำแพงรายการนั้นเอออยากให้พี่เอิร์ธได้ไปบ้างแล้วอีกรายการหนึ่งก็คือก็มาดิครับรู้จักไหมรายการของที่เป็นที่มีแจ๊สชวนชื่นน่ะที่เขาแบบจะให้ดารามาเล่นตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นพี่เอิร์ธแบบเล่นตลกแบบจริงๆจังๆดูซะบ้างเพราะเห็นเขาแบบเนี่ย จังหวะโบ๊ะบะคาเฟ่มาบ่อย <laughs> ก็เลยอยากเห็นบ้างนะตลกมาก เอออันนี้ก็ดีเป็นกิจกรรมที่ดีเหมือนกันเนาะรู้สึกว่าเออครีเอทีฟเขาก็ไปขยันหาแบบอะไรคอนเทนต์ต่างๆมาลง ซึ่งมันก็แบบเออมันก็น่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเราเหมือนไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้ว่าเออมันมีกิจกรรมแบบนี้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ พี่เอิร์ธวีก็ยังคงน่ารักเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย